สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับ มารอกินนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บก่อนนะคะ เขากำลังทำ รอข้ามรถกันนะคะ รถเยอะรถเยอะรถเยอะวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งข้ามถนน รถเยอะ รถเยอะรถเยอะ เดี๋ยวพาเดินไปทางไหนเอ่ยนะคะ รถเยอะรถเยอะ เขากำลังเปิดร้าน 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 เราไปทางไหนดี มันยังไม่สุกนะคะ ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวเราดูว่าเมื่อก่อนเราทำงานตรงไหน เราไปดูอาคารหลังเก่าที่เราทำนะคะ ที่เราทำกับพ่อ สมัยก่อน เราจำได้เราทำตรงไหน ตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ อาคารหลังนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อหลังตรงโน้น หลังตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะก็หลังนี้แหละเราทำหลังนี้หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้เลย หลังนี้เลย โอ้ใช่หมดเลยนะเนี่ย หลังนี้เลย หลังนี้เลย โอ้ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเลย อาคารที่พ่อรับเหมานะคะ พ่อของลูกรับเหมาหลังนี้ โอ้ย ใช่หมดเลย หลังนี้ค่ะ หลังนี้ อาคารหลังนี้ อ๋อ อาคารหลังนี้ หลังนี้เลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะเนาะ อะไรก็เป็นไปได้ แต่ลูกเรามาเปิดคลินิกใกล้ๆ นี่ อันนี้ นี่ไงคลินิกลูกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อุ่นใจราชภัฏนะคะ รถตู้เราจอดอยู่ที่นี่นะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ